งาน STAR Join Working ค่ะ ในช่วงเช้าท่านจะได้เรียนรู้การปรับบุคลิกภาพกับวิทยากรมืออาชีพ และหลังจากนั้นค่ะ ท่านจะได้ถ่ายภาพ photo shoot ในรูปแบบของ Business Look ที่ท่านสามารถเอาไปต่อยอดโพสต์โปรไฟล์และก็สร้างผลลัพธ์ในชีวิตของท่านให้ดีมากขึ้นมากขึ้นนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นต้องไม่พลาดกับการเข้าร่วมงาน STAR Join Working ที่สำนักงานใหญ่บริษัทศิวิไล Global Fintech ชีวันค่ะ
กิจกรรม STAR Join Working งานแห่งความสุขที่ครอบครัว One Star and Up ได้มาพบปะพูดคุยกัน จัดโดยบริษัทศิวิไลโกลบอลฟินเทคชีวันจำกัด ในวันเสาร์ที่ 18 พฤศจิกายน 2566 ณ อาคารสำนักงานใหญ่บริษัทศิวิไลเริ่มต้นด้วยการอบรมพัฒนาความรู้และปลุกกำลังใจโดยคุณวิรัตแก้วอัครจิรพสุ กรรมการบริษัทศิวิไลโกลบอลฟินเทคชีวันจำกัด และกิจกรรมปรับบุคลิกภาพให้กับ partner โดยคุณชยุทธวันอนันต์ปุญญานนท์ปิดท้ายด้วยกิจกรรม Star Photo Shooting ให้กับ partner ทุกท่านจัดเต็มตลอดทั้งวัน บรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนาน และเพิ่มความมั่นใจให้กับ partner ระดับ One Star and Up ทุกท่าน
สิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปบอกเล่าให้กับองค์กรในทีม เพื่อใช้เป็นประโยชน์ในการสื่อสารออกไปให้กับผู้มุ่งหวังคนที่เราต้องการมอบสิ่งดีๆด้วยโอกาสทางศิวิไลครับ
เปลี่ยนบุคลิกภาพของตัวเองให้ดูดีขึ้น มันก็จะทำให้ธุรกิจเราเดินหน้าได้ด้วยดีนะคะ
ได้ความรู้ในเรื่องของการปรับบุคลิกภาพมาใช้ในกับตัวเรา
สิ่งที่ได้ในวันนี้ก็คือการปรับบุคลิกภาพของตนเอง แล้วก็ได้ความรู้เพิ่มเติมครับจากคุณเกลมากมายเลยครับ
การเป็น partner กับศิวิไลมีสิ่งดีๆ มากมายเลยค่ะ วันนี้นะคะได้รับความรู้นะคะ ในการนำไปพัฒนาต่อยอดนะคะ รวมถึงการไปส่งต่อให้ทุกคนนะคะ แล้ววันนี้นะคะในช่วงบ่ายเรายังมีถ่าย photo shoot อีกค่ะ เพื่อนำไปนะคะใช้ในการทำงานหรือพัฒนาตัวเองค่ะ
ก็ขอให้เข้ามานะคะมาได้เรียนรู้บรรยากาศในศรีวิไลมอลล์ว่ามีความอบอุ่นแค่ไหน มีบรรยากาศเป็นกันเองมากแค่ไหน
ดีนะครับได้สอนให้ได้รู้จักการปรับเปลี่ยนบุคลิกภาพให้ดีขึ้นนะครับก็จะมีการถ่ายรูปด้วยนะฮะอย่างภาพข้างหลังนะครับก็คือการถ่ายภาพของระดับ one star up ขึ้นไปนะครับทุกท่านก็ เพื่อปรับเปลี่ยนบุคลิกภาพให้ดีขึ้นนะครับเป็นที่น่าเชื่อถือครับผม
บริษัทขอขอบคุณ partner ทุกท่านที่เข้าร่วมงาน STAR Join Working ในครั้งนี้ และเตรียมตัวพบกับกิจกรรมดีๆ ครั้งต่อไปในเร็วๆนี้ค่ะ